เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Empire of the undergrowth เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสงครามเกมมดกันนะครับ หลังจากห่างหายไปนาน ตอนนี้ตัวเกมมีอัปเดตเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยกลับมาเล่นกันนะครับผม ซึ่งอัปเดตที่ว่าก็คือ เขาจะให้เรารับบทบาทเป็นมดทดลอง ไปต่อสู้กับมดในธรรมชาตินะครับ เพื่อดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ นั่นแหละฮะคือคอนเทนต์ของอัปเดตใหม่ที่ว่า เดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างอาณาจักรเลยก็แล้วกันครับ เราจะเริ่มจากการขยายรังก่อนละกันตอนนี้รังเรามันเล็กเกินไปครับ ไม่เหมาะในการวางไข่หรือหาที่เก็บกักตุนอาหาร เราโชคดีมากครับ อยู่ใกล้ทางออก เราขุดไปหาทางออกก่อนเลย แล้วก็ขุดไปหาโซนอาหารด้านบนครับ ตรงนี้เราไม่อยู่ใกล้มาก ซึ่งแจ๋วเจอไหมไม่เจอต้องขุดเข้าไปอีกครับ เข้าไปจนกว่าเจออาหาร ตอนนี้มีไข่4ใบครับ มันสุกแล้วแต่ขาดอาหาร ถ้าเอาอาหารมาวางเนี่ย มันจะแตกโป๊ะออกมาเลยครับ จะมีมดตัวโตเต็มวัยออกมาจากไข่นั่นเอง มาแล้วครับนี่ มาแล้ว โอ้โห เป็นไง ตัวเบ้เอกเลยนะครับผม ขุดไปอีกสิ เดี๋ยวเราขุดขยายรังเราให้มันใหญ่ๆดีกว่าเนอะ ไม่เน้นสวยครับ เน้นพื้นที่ไปก่อนแล้วกัน เป็นประมาณนี้ นี่แหละครับ ใหญ่ๆ เยอะๆไว้ก่อน แล้วก็ค่อยจัดสรรในการวางนะครับ ว่าเราเนี่ยจะวางอะไรบ้าง แต่เท่าที่คิดไว้คือด้านบนคือโซนสำหรับการวางอาหาร ด้านล่างคือโซนฟักไข่นะครับ นั่นแหละ จุดนี้ก็เอาออกไปด้วย เกะกะลูกตามากนะครับ จุดอื่นสีขาวหมดแล้วเนี่ย จุดนี้สีดำจุดเดียวมันก็ดูยังไงแปลกๆ มดงานเรามีแค่7ตัวนะ แต่สร้างรังได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมากครับ เดี๋ยวต้องสร้างโซนเก็บ นี่ครับ โซนเก็บอาหารของเรา4ที่ เอาไปก่อน4ที่ ด้านล่างหมดยัง หมดแล้ว เยี่ยมครับ เรามีมดงาน7ตัว เดี๋ยวต้องหามดนักสู้ด้วย มดนักสู้ก็คือมดอะไรเนี่ย Black Ant นะครับ โอเค แล้วก็เป็น Wood Ant สุดท้ายก็จะเป็นมดตัดใบไม้ เนื่องจากว่าเราเป็นนางพญาทดลองนะครับ สามารถวางไข่ของมดเผ่าพันธุ์อื่นได้นะครับผม นั่นแหละฮะ คือความเจ๋ง จริงๆ นางพญาของแต่ละเผ่าพันธุ์มด Black Ant Wood Ant มดตัดใบไม้เนี่ย ลักษณะโดยเฉพาะเขาก็จะแตกต่างจากตัวนี้มากเลยนะครับคนละทางเลย แต่นี่คือมดทดลองครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละคุณผู้ชม เอาละ สร้างที่เก็บอาหารเพิ่ม แล้วก็สร้างมดนักสู้สัก2ตัว เอาไว้ด้านหน้ารังครับ ประมาณนี้ แค่นี้อาหารหมดแล้ว อาหารหมดเราต้องขุดโพรงออกไป เราจะไปด้านนอกกันครับ ไปสูดอากาศบริสุทธิ์หน่อย มาแล้วครับ เราอยู่ด้านบนจุดนี้ด้านล่างสีเหลืองกับสีเขียวจะเป็นศัตรูเป็นมดตัดใบไม้ครับ เพื่อนบ้านเราโอ้พระเจ้าทำไมอาณาจักรเขา <laughs> มดเยอะจังเลยอ่ะ นี่เราเริ่มเกมพร้อมกันแต่ทำไมเราดูไม่ค่อยมีอะไรวะ <laughs> อะไรกันเนี่ย ต้องตามไม่ทันเลยครับออกมาจากรังก่อนทุกคนเราจะมาเอาซากปลากัน มากินซากปลา แล้วก็จะเอาซากปลาไปเป็นอาหารสำหรับมดในรังของเรานะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมน่าจะไม่เห็นนะเพราะว่ามันอยู่ใต้ปลา มาเลยครับก้างปลา1ที่เนื้อปลา3 4โอ้โห เราจะเอาอาหาร มาวางให้กับนางพญาส่วนหนึ่งแล้วก็วางโซนเก็บอาหารอีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็นแบบนี้เดี๋ยวสร้างเพิ่มอีกก็แล้วกัน ให้มันมีพื้นที่ เยอะๆเอาไว้ก่อนเป็นเท่านี้พอแล้ว แล้วก็หามดว่างครับมดว่างเอาเป็นมดงาน7ตัว มาทำพื้นที่หน่อย แล้วก็ต้องสร้างมดงานเพิ่มด้วยนะครับ มดงานเอาเป็นโซนด้านหลังนางพญาก็แล้วกันนะ นี่เลยครับราคาถูกมากแค่20เอง เรียบร้อยครับนี่คือโซนของมดงานเอาไข่มาวางจากก้นนางพญาแล้ว อีกตัวนึงเอา เป็น6ตัว7 8ตอนนี้มดทั้งหมดเนี่ยทหารและมดงานรวมเป็น18ตัว เราถูกโจมตีด้วยจากมดอื่นครับ เราสีแดงมันสีส้มๆนั่นน่ะ มาจากไหนไม่ทราบได้ แต่ก็ถูกเราสังหารไป เหมือนมันจะมาแย่งปลาเน่าของเรานะครับดังนั้นต้องรีบจัดการเจ้าปลาเน่านี้อย่างเร็วไวเพื่อไปพัฒนารังของเรานะไวๆเลย ตอนนี้ที่ควรทำคือการอัปเกรดโซนเก็บอาหารให้สามารถเก็บอาหารได้เยอะขึ้น แล้วก็ต่อมาคือสร้างมดทหารนะครับ เราจะสร้างมด Black Ant อีกสัก4ตัว แล้วก็ต่อด้วยการสร้างเป็นมดยิงสารพิษออกจากอวัยวะก้นนะครับ4ตัวเหมือนกันนะแต่ตอนนี้อาหารมีน้อยครับเลยสร้างได้แค่นี้ซากปลาเน่าตอนนี้ยังไม่ย่อยสลายไปตามธรรมชาตินะครับถ้ามันหมดอายุเมื่อไหร่เนี่ยบอกเลยว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปหาอาหารจากไหนเพิ่มต้องมองหาแหล่งทรัพยากรอาหารแหล่งใหม่แล้วเนี่ยแต่ไงตอนนี้ต้องสร้างกองทัพไว้เตรียมพร้อมก่อนเราไม่รู้หรอกครับว่าศัตรูจะมาหาเราเมื่อไหร่ที่ควรทำคือเตรียมพร้อมเอาไว้มดงาน7ตัวมาสร้างรังสิ อัปเกรดและขยายพื้นที่ทำสปอร์หน่อยเร็วเข้า เดี๋ยวต้องทำโซนทางเดินแล้วแหละครับเพราะว่าตอนนี้ทางเดินมันเป็นพื้นดินขรุขระอยู่ถ้าทำทางเดินเฉพาะเนี่ยจะทำให้การเดินเรานั้นเร็วขึ้นนะครับ แต่ทำทางเดินก็ต้องเสียอาหารไหมเนี่ย เสียอาหาร5นะครับในการทำทางเดิน เอาเป็นว่าไม่ทำแล้วกัน <laughs> มันเปลืองครับมันเปลือง เราไม่ทำดีกว่า มดยิงมอต้าหรือมดฉีดสารพิษออกจากก้นครับได้แล้ว ตอนนี้เรามีมดนักสู้อยู่6ตัว มดยิงมอต้าหรือว่ามดฉีดสารพิษเนี่ยอีก6ตัวครับรวมเป็น12นะ12ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการปกป้องอาณาจักรจาก พวกรอบข้างนะครับเนี่ยที่มันลุกรานเราแบบเนี้ย มดงานนายหาอาหารอย่างเดียวนะไม่ต้องสนใจการต่อสู้ส่วนมดนักสู้ครับมาป้องกันพื้นที่จุดนี้หน่อย ห้ามหาอาหารป้องกันอย่างเดียว เอาละครับแล้วก็ที่บ้านเนี่ยเรามีมดงานอยู่7ตัวที่ว่างงานอยู่เดี๋ยว ใส่มดงานเพิ่มมาดีกว่า แล้วก็ขุดรังเพิ่มจุดนี้ หินแข็งเกินไปครับขุดไม่ได้งั้นช่างมันฮะ นี่คือโซนมดงาน มดงานตอนนี้กอง1 17ตัว แล้วก็กองประจำการที่คอยดูแลนางพญาเนี่ยมี7ตัวนะครับ มดงานกอง1 17ตัวหาปลาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เรียบร้อยปลาเราหมดแล้วโอ้ข่าวร้าย มาเก็บนี่สิ เมล็ดธัญพืช มดทหารตามป้องกันหน่อยนะเร็วๆเข้า จริงๆใบไม้นี่ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับถ้าเรามีมดตัดใบไม้นะ มดตัดใบไม้ใช้แต้มในการสร้าง250ใช่ป่าวะไม่ใช่ครับจะเป็น150เดี๋ยวเราสร้างเลยก็แล้วกันนะมดตัดใบไม้นี่เป็นองครักษ์โรโยเลยแล้วกันนะครับ เราจะสร้างไว้ด้านหน้านางพญา 3 <laughs> ตัว มาแล้ว คือถ้าเป็นรังของมดตัดใบไม้โดยเฉพาะเจาะจงเนี่ยมันจะเป็นสปอร์ที่ขึ้นมาเป็นก้านเป็นรูปเป็นร่างนะครับ แต่นี่มันไม่ใช่ไงเราทดลองมานะครับมันก็เลยเป็นสภาพแบบนี้แหละคุณผู้ชมครับ มาแล้ว ตัวอย่างบิ๊กเบิ้ม มาพร้อมความดุดันเลยครับเราจะเอามดตัดใบไม้3ตัวนี้ มาตัดใบไม้ก่อนเลยนะครับจากต้นสีขาวๆนี่แหละดูซิว่าจะสามารถตัดได้ไหม แล้วก็ตรงจุดนี้อาหารเรา เป็นไง เก็บเกี่ยวหมดอย่างไวเลยครับ จุดนี้มาอีกแล้ว หมดงานเร็วๆเข้า มาเก็บต่อ เทศกาลเก็บเกี่ยวครับไม่สามารถ ปีนไปตัดได้คุณผู้ชม แย่หน่อยแต่ถ้าเป็นต้นนี้ล่ะสีเขียวๆลองดูซิจะสามารถไหม มดนักรบ ตามคุ้มกันด่วนๆเลย ต้องลองเช็คดูครับเขาสามารถปีนไปกัดได้ไหม มีมดกระสุนอยู่ด้วยคุณผู้ชม โอเค เนื่องจากเป็นมดนักสู้นะครับเขาไม่ใช่มดงานเขาก็เลยไม่สามารถปีนไปตัดใบไม้ได้แหมน่าเสียดาย มดทดลองก็งี้แหละครับได้อย่างเสียอย่างนะ เราไม่สามารถทำสมบูรณ์แบบเหมือนพวกเขาได้นะครับเห็นปะ เขาสามารถปีนได้อะไรได้ ตัดกันอย่างเพลิดเพลินเลยฮะ แล้วตอนนี้สงครามเริ่มแล้วเหรอ เป็นมดทดลองครับปะทะกับมดตัดใบไม้ด้านล่างแล้ว ผมว่าผมเองก็จะช้าไม่ได้ครับรีบสร้างกองทัพแล้วไปช่วยเพื่อนดีกว่า มด มดและก็มดตัดใบไม้ ศึกแย่งชิงอาหาร กำลังจะเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ เรียกรวมทัพมดก่อน เราจะไปกันแล้วฮะ เราจะไปโจมตีสีเหลืองกัน อาณาจักรมดตัดใบไม้สีเหลือง อาหารเรามี200กว่า200กว่าแบบนี้เอาไปสร้างมดนักสู้เพิ่ม สักนิดหนึ่ง แล้วเมื่อมดนักสู้ออกมาเนี่ยเราจะไปบุกเลยนะครับ ตอนนี้กองทัพได้เตรียมพร้อมเอาไว้แล้วไปชิดชายแดนศัตรูเรามีท่าทีลุกลานศัตรูครับ ท่าทีเรามาแล้ว เดี๋ยวดูอาณาจักรเพื่อนเราหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้างนี่คือโครงสร้างของเพื่อนเรานะครับโอ้โหดูเป็น ระบบระเบียบสมเป็นอาณาจักรของมดจริงๆอะนะ เป็นซอกเป็นซอยครับโซนเก็บอาหารโซนเพาะไข่อะไรก็ว่าไป เทียบกับโซนเราครับเรา <laughs> นี่มันอาณาจักรคนชัดๆเนี่ยถางที่ดินเป็นบริเวณกว้างแบบนี้เนี่ยนะฮะ ไม่มีซอกซอยอะไรเลยนะครับโล่งกว้างกันจัดเลยนะ ก็ตามนั้นครับผม เอาละตอนนี้มดพร้อมออกศึกแล้ว พวกเรา เคลื่อนที่ เข้าโจมตีครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะรอเวลานี้มานานแล้ว เราจะเริ่มบุกเลย มาแล้วครับมาแล้วครับ ต้นนี้เหมือนจะมีประเด็นนะ สงครามนะต้นไม้ขาว มองเห็นหรือเปล่าคุณผู้ชม ถ้ามองไม่เห็นเนี่ยเราจะขยับไปอีก ดูซิว่าจะไหวไหมมันส่งตัวใหญ่ออกมาแล้ว โอเคครับเฮ้ยเราไหวซะงั้น โจมตี เข้าหลังมันเลย หลังหมายเลข4อยู่นี่นี่เองโอ้โหอะไรวะเนี่ย มาเต็มครับ จังหวะนี้ ดูไม่รู้เรื่อง อะไรเป็นอะไรวะเนี่ยงงไปหมดแล้ว แต่ผมเชื่อว่าฝ่ายเรา ไม่ชนะวะ <laughs> เพราะว่า มันมาเสริมนั่นเองเราถูกรุมล้อมสั่งงั้น เกิดการสังหารหมู่ขึ้น โถเอ้ย ถ้าเราไปถึงตัวนางพญาได้เนี่ยมันก็จะเป็นการเผด็จศึกครับ นางพญาศัตรูนี่คุณผู้ชมนี่ตัวโคตรใหญ่เลย <laughs> ใหญ่มากเราแพ้ในสมรภูมิครั้งนี้ไปครับเดี๋ยวเอาเป็นว่ารวมทัพใหม่แล้วมาต่อสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงในชีวิตจริงครับเราได้กองทัพเยอะขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วและก็บวกกับตอนนี้มีข่าวดีฮะพันธมิตรมดของเราส่งกองทัพออกไปลุกลานนี่เหมือนกัน อาณาจักรมดตัดใบไม้หมายเลข4จะพังพินาศในไม่ช้าแล้วแหละครับผมบอกได้แค่นี้แหละ ด้วยการร่วมมือกันของมดทดลองของเรา <laughs> นี่ คือผมไม่รู้ว่าจู่ๆเขามาได้ไงนะแต่พอเขามาแล้วเขาก็มายาวเลยครับดูเส้นทางเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นปะเส้นทางเดินมดนี่ปล่อยฟีโรโมนยาวมาตลอดทางครับ เส้นทางเลยเป็นสายยาวแบบนี้ แล้วผมเนี่ยจะปล่อยให้พันธมิตรเรารบแบบคนเดียวไม่ได้ เราต้องนำทัพเราไปช่วย เรามาแล้ว ก็เยอะขึ้นจากเดิมประมาณหนึ่งนะฮะ โอ้โหนี่คือเขาต้อนรับเราอยู่งั้นเหรอเนี่ย สมรภูมิหน้ารังอีกครั้งหนึ่ง ดูซิว่ารอบนี้เราจะสามารถไหม จะสามารถกำชัย เหนือรังศัตรูได้หรือเปล่า เพื่อราชินีและอาณาจักรของเรา ต้องชนะเท่านั้น พันธมิตรเองก็ส่งคนมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เอาละพักพวก ยาวไป ยาวไปถึงตัวราชินีมันเลย แล้วโอ้โหศัตรูเองครับก็มีส่งกองทัพมาเสริมเหมือนกัน อาณาจักรพันธมิตรครับแต่ก็ถูกพันธมิตรมดเราเนี่ยสกัดไว้นะจุดๆนี้ เอาแล้วไงล่ะ สู้กับมันให้ได้ ลากยาว ไปสังหารตัวราชินีก่อน จะได้ปิดศึกในครั้งนี้ พันธมิตรมดเราเป็นไงบ้างเนี่ย สกัดให้หน่อยนะฝากด้วย อย่างน้อยเบนความสนใจได้ก็โอเคละ ไปกำจัดราชินี มดนักสู้ของพวกเขาเริ่มหมดแล้วนะครับ ที่เห็นคือมดงานกับมดมีเดียม ประมาณหนึ่ง มาแล้วเว้ย ซอกมันเล็กมากจนดูไม่รู้เรื่องเลยว่าฝ่ายไหนฝ่ายเราหรือฝ่ายเขา <laughs> คือแต่ถ้าหันหน้ามาทางด้านหน้าราชินีศัตรูเนี่ยฝ่ายเราแน่นอนฮะ หลังเข้าปะหลังไม่เข้านะ ไปให้ได้แล้วๆเข้า รีบๆเลย มาแล้วโดนกัดแล้ว เราซอกซอนมาได้แล้วก็ราชินีมดตัดใบไม้สีเหลืองแตกแล้วครับเรามีชัยเหนือรังนี้โอ้ว้าว ว้าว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 ชนะเลยออกไปช่วยพันธมิตรลบหน่อยเร็วๆเข้า พันธมิตรต้องการความช่วยเหลืออยู่ด้านนอก โอ้โห มันคือการร่วมมือกันครับ ในการเผด็จศึกครั้งนี้ รางวัลอาหาร ถ้าพันธมิตรอยากได้เรามอบให้เลย ต่อสู้ เดินทัพต่อ เราจะมารวมทัพอีกครั้งหนึ่งจุดใหม่ดีกว่าเพราะว่าข้าศึกตอนนี้มันถอยทัพไปแล้วนะครับเดี๋ยวรวมทัพใหม่ก่อน หลังเราตอนนี้ <laughs> อาหารขึ้นช้าจังวะอุตส่าห์มอบพื้นที่ให้หาอาหารใหม่แล้วยังขึ้นช้าอีกนะฮะ โอเคครับ ไปจุดอื่นบ้างก็ได้ โอ้ยจุดนี้เนี่ยหาอาหารแบบ infinity ได้เลยนะครับถ้าเราสามารถดูแลมันได้นะ จุดเนี้ยจะถูกคุกคามโดยเต่าทองนะครับเต่าทองมันชอบจะมาบุกถ้าเราสามารถป้องกันในพวกเพี้ยให้น้ำหวานได้เนี่ย มันก็จะอยู่ได้ยาวๆเลยครับน้ำหวานจะออกอย่างต่อเนื่องแต่ตอนนี้พันธมิตรมดผมก็ไปแล้วเอ้า อย่ารอช้าสิ ตามเพื่อนไปเร็วๆเพื่อนหวดแล้วก็ต้องรีบหวดตามเพื่อน เพื่อน mark เป้าหมายเลยครับบอกว่า พันธมิตรมาช่วยโจมตีนิคมนี้หน่อย เรากำลังย่านตราทัพไป โปรดรอสักครู่ นี่ เนื่องจากเราเป็นมดทดลองฮะมันก็เลยทำสงครามแบบเป็นระบบระเบียบแบบนี้แหละครับผมเราจะไม่มั่วเหมือนมดตามธรรมชาตินะฮะ โอเคเข้ารังเลยประ สงครามด้านนอกเหรอก็ได้นะ ด้านนอกรังครับ พันธมิตรหันหน้ามาสู้แล้วเมื่อกี้ทำท่าเหมือนจะไป พันธมิตรมดเราเน้นเป็นมดยิงยาพิษออกจากอวัยวะตูด <laughs> คุณผู้ชมดูออกไหมครับว่า ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนเนี่ย ผมยังงงๆอยู่เลยแต่ตอนนี้ครับหน้ารังเราก็ชนะไปแล้วต่อไปครับต้องเข้ารังเขาแล้วเหรอนะ รังหมายเลข3ครับ โอ้โหในรังมันก็เยอะนี่หว่าใบไม้เพียบเลยอ่ะ จุดนี้ก็จุดนางพญาเขานะครับต้องเดินอ้อมสักนิดนึงนะ มดงานเต็มเลยครับ มดงาน หัวเหลืองๆเนี่ย โอเค รังแปลกตาดีมากเลย นานๆกลับมาเล่นเกมนี้ทีพอเจออะไรแปลกตารู้สึกว้าวมาก <laughs> เรื่องจริงนะเนี่ย สู้ต่อไป เราแยกตัวไปทางปีกซ้าย ไปสกัดรังมาหน่อย นี่ครับเป็นรังพวกมดนักสู้นะ ถ้าคุณผู้ชมจำได้จุดนี้จะเป็นพวกมดตัดไม้ขนาดใหญ่นะครับเห็นปะมันจะมีแบบว่าสปอร์ที่ขึ้นเป็นรูปเป็นร่างอยู่อะ แล้วก็เปลือกชัดเจนมากซึ่งแตกต่างจากเรานะครับเราจะไม่มีสปอร์ขึ้น เราจะเป็นรังแบบรังไข่เลย แต่พวกเขาเหมือนเป็นดักแด้เลยนะฮะเห็นปะ รูปทรงชัดเจนมากสวยดี กำลังส่งกำลังเสริมมานะ เดินสายต่อเนื่องครับมดเรา อาหารยังเพียงพออยู่นะครับต่อความต้องการด้านนอกก็มีมดพันธมิตรครับ เดินเข้าเดินออกอย่างขวักไขว่ <laughs> นี่มันทางด่วนหรือเปล่าเนี่ย และตอนนี้เนื่องจากว่ารังเขาเนี่ยไม่มีมดงานคอยทำความสะอาดครับรังเริ่มเน่าแล้ว ถ้าเราอยู่ใกล้รังมากเกินไปเนี่ยเราจะติดสารพิษได้คุณผู้ชม มันเกิดมาใหม่อึบเลยวะจงตายซะ ตายเพื่ออาณาจักรของพวกเจ้าเถอะ มันคือสงครามครับ เหล่ามดจะต้องแบกรับชะตากรรมนี้ไว้ มดพันธมิตรเรามานี่แล้ว เดินกองทัพ ตามพันธมิตรไป โอ้โหอย่างดุเดือด เราถึงตัวราชินีของศัตรูแล้ว ลุกราน โคตรมัน <laughs> อัปเดตมาอย่างมันเลย ข้าจะมอบความตายให้เจ้าราชินีเอ๋ย ราชินีแตกครับผม GG ครับ และสุดท้ายแล้วมดทดลอง ก็เป็นฝ่ายชนะในสมรภูมิโหดนี้ไป เราทดลองมาเพื่อการนี้แหละคุณผู้ชม นี่แหละอาณาจักรมดของเราฮะ <laughs> ยืนยงคงกระพันเหนือดินแดนมดธรรมชาติ โอเคครับผมก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตของเราในวันนี้เดี๋ยวคราวหน้าจะมีอัปเดตอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมารับชมรับฟังพร้อมกันก็แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ถ้าชอบในเกมนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกม Empire of the undergrowth วันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไปได้ครับผมขอบคุณมากครับ